งกัน
เขาเดินมาเฉยๆอะรู้ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่เอา นี่มันจอมาเรื่องจังเลยไอ้ใบบดนี่นะ นี่ไอ้ใบบดนี่ตัวจอมาเรื่องเปือน
โคลา โคลาคู่โคลาว่าอย่าเข้ามาใกล้ในหัวนะ อ่ะ งาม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  อ้ำ
โคล่า โคล่าทำไรหน่อย
อู้มันเคี้ยวมันเคี้ยว โคลามันคู่เลยไหมเดี๋ยวบอกอย่าเข้ามาใกล้ในหัวนะ
โคล่าทำไร
เดี๋ยวมาลามา
เอ้ยโคล่าโคล่า โคล่าทำไรลูก น่ารักจริงโคล่านะไปมาลามาลามาลา นี่ไอตัวเหลืองตัวเหลืองหันไปแล้วหันไปแล้ว ตัวหาเรื่องครับไอตัวนั้น ตัวหาเรื่อง โอ้ในตัวหาเรื่อง
ล่านอนดีๆ
โจล่า นี่ กัดเป็นแมวเลยนะ
อืม
ให้กองเล่นกัดเป็นแมวเอานี่เอาลูกเอา
ฟัน
นี่
มันก็ไม่มีอะไรเล่นนะ
มัน เล่นไกลพวกนู้นเออที่ตาย ให้นู้นจอบกัดเปือน
ที่จะเอามาเปล่ามาใส่ในห้องในกรงตัว
โคล่าจุกจุกมาจับมือกินลูกจับมือกินจับมือกิน
เวลาออก
นี่เอาจับมือมาจับอีเร็ว
ล่าหันหน้ามา
เออไอ้ลูกเจ้าลูกเจ้าเนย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 
จะได้เรียกมึง
อ๋อตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ใหญ่มาอ้อนกัน
ไม่ต้องขาน
โคล่าโคล่าลูกโคล่าจึ๊กจึ๊ก
อย่างนี้
โคล่าลูก โคล่า นี่ตัวนี้ชื่อโคล่าครับผมโคล่า สาวน้อยสายโดดนะตัวนี้น่ารัก ลูกสาวของผมเอง รักที่สุดแล้วตัวนี้ โอ้ยดูดูเลียเลีย แต่งสวยก่อนตอนเช้าแต่งสวย นี่น่ารักที่สุด ลูกสาวทำไรลูก ทำไรคะ ลูกสาว โอ้ย มีผู้ไทยมาหมั่งนี้ เอาปะปะ มนุษย์หายไปไหนหมดนะ มนุษย์ติดโควิดกันหมดแล้วโคล่าเอ้ยไม่มีใครมาเที่ยวเลยโคล่าเหงาไหมลูก โคล่าเอาเหงาไหมลูกเหงาไหม นี่ดูหลังหูหลังหูจะมีสีขาวหลายคนก็สงสัยว่ามันมีทุกตัวหรือเปล่ามีทุกตัวครับ สำหรับพวกเขาเรียกว่าเสือโคร่งนะครับ จะมีแบบนี้ มีสีขาวที่หลังหูทุกตัวครับ ฝรั่งเขาก็ชอบถาม โอ้นี่ดูเลือด ทะเลาะกันอีกแล้วแน่เลย โอ้ยดูเลือดสิ แต่น่าจะไม่เป็นไรแผลไม่ลึกมาก โคล่าจ้ะ จึ๊ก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 เขี่ยจมูกโคล่าหน่อยเขี่ยจมูก ถ้าคิดว่าจมูกแมวเนี่ยน่าจับแล้วนี่ผมบอกเลยว่าแพ้จมูกเสือครับ จมูกเสือนิ่ม น่าจับมากกว่าอีก เห็นแล้วมันเคี้ยว ลูกสาว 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 หันทางนี้หน่อยลูก หันมานี่หน่อย แม่โคละ โจลา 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 โจลาหันมานี่ลูกหันมานี่ นี่สุดที่รักของผมก็ตัวนี้ น้องโจล่า โอ้ย นู่นให้พวกนู้นสองตัวดื้อ ชอบหาเรื่องชาวบ้านเขาอะสองตัวนั้น โคล่าลูก คือที่ผมชอบตัวนี้เนี่ยก็คือตอนที่ผมเริ่มมาทำงานครับ ผมเลี้ยงมาเองกับมือเลยตัวนี้ แล้วก็มันน่ารักด้วย มันเป็นตัวเมียมันขี้อ้อนครับ แหมเวลาเขาเรียกแล้วไม่เคยหันเลย โจล่า หันมาบายบายหน่อยลูก โคล่า นี่ หูฟังอยู่ หูฟังอยู่ เอาไอ้หันมาแล้ว บายบาย เออ เออ น่ารักลูก บายบาย บายบายลูก บายบาย บายบายคนหน่อยลูก นี่ นี่ง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว นี่